ถึงแล้วจุดหมายปลายทาง ก้างธงก้างทาก้างหน้าคาเฟ่ กลางทงกลางทาก้างหน้าคาเฟ่ สิไปบ้านใดสิแวะบ้านใด เมืองเอาเด้อ บ้านโดนเอาแปดสิบห้ากิโลเมตร บ้านเมียหลวงห้าร้อยกิโลเมตร บ้านจะทิ้งพระ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองกิโลเมตร บ้านเมียน้อยห้ากิโลเมตรโอ้อยู่ไกลกว่าหมู่ บ้านเสียว ห้าสิบเจ็ดกิโลเมตร บ้านกิกห้าสิบเมตรโอ้ไก่แห้งบ้านกิกนี่ไปง่าย อ่านตั้งปีบ้านเรียบนาที ห้าร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตร ผาหำหดสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรบ้านน้ำออกลู่เก้าร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรบ้านชันเพนหกสิบกิโลเมตร สิไปบ้านใดกับพิจารณาเมืองเด้อ อำเภอสร้างค่อม สี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรบ้านท่าใจแห้ว มีฮอดบ้านปี้พุ่นน่ะ หนึ่งพันหกกิโลเมตร กลางทงกลางทากลางนาคาเฟ่ มีโอกาสก็แวะมาเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เจ้าของร้านกลางทงกลางนาคาเฟ่ บรรยากาศภายในร้านครับ มีกาแฟสดเอสเปรสโซ่มอคค่าอเมริกาโน่ชาเขียวนมเย็นคาปูชิโน่ลาเต้โกโก้ชามะนาวโอวัลติน บรรยากาศกลางทุ่งนา มื้อนี้พอดีเดินทางผ่าน ก็เลยแวะ เมืองแวะชมบรรยากาศ บรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่ง